สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Lord Easy กันอย่างเช่นเคยนะครับผมวันนี้ครับมาอยู่ในเกม Free Fire กันอย่างเช่นเคยนะครับก็วันนี้นะครับทุกคนครับเกม Free Fire นะครับมีโค้ดอัปเดตมาใหม่นั่นเองนะครับก็โค้ดนะครับเพิ่งอัปเดตมาล่าสุดเลยนะครับก็จะมีในส่วนของโค้ด skin ปืนแบบถาวรครับผมแล้วก็โค้ดชุดครับแล้วก็จะมีในส่วนของโค้ดท่าทางกันด้วยนะครับทั้งหมด3โค้ดนะครับผมถ้าใครอยากได้โค้ดนี้นะครับก่อนอื่นเลยกดไลค์คลิปนี้ให้พี่ก่อนเลยนะครับถ้าไม่กดไลค์ให้พี่พี่ก็ไม่แจกโค้ดนะครับผมนะครับกดไลค์กันเลยถ้าน้องๆกดไลค์กันแล้วเดี๋ยวเราแจกโค้ดกันนะครับแต่นะครับก่อนเราจะไปแจกโค้ดกันนะครับพี่ขอแจ้งกิจกรรมนิดนึงในคลิปนี้นะครับพี่มีการแจกเพชร 1,060 เพชรครับจำนวน 10 รางวัลนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีการแจกในส่วนของเป็นแพ็กเกจครับก็จะเป็นในส่วนของแพ็กเกจของตัวละครเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของสเตฟฟี่ตัวนี้เลยนะครับก็จะได้ทุกอย่างของตัวละครนี้เลยนะครับได้ทั้งชุดนะครับแล้วก็ตัวละครนั่นเองนะครับก็ราคา 1,499 เพชรนะครับต่อ1แพ็กเกจนะครับผมก็ได้ครบเลยนะครับพี่จะแจกจำนวน10แพ็กเกจนะครับแล้วก็จะมีการแจกในส่วนของเป็น skin ปืนครับเป็นแบบถาวรครับผม1กระบอกครับสามารถเลือกรับได้เลยนะครับอยากได้กระบอกไหนบอกพี่มาพี่ทำการสุ่มไปให้นะครับผมทุกคนครับนะครับได้ทุกกระบอกเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้เนาะนะครับโอเคนะครับแล้วก็พี่จะมีการจะส่งของขวัญครับให้น้องๆที่คอมเมนต์ UID ในคลิปนี้นั่นเองนะครับใครคอมเมนต์ UID ในคลิปนี้ก็รอรับของขวัญได้เลยพี่จะทำการจะส่งไปให้นะครับผมได้ทุกอย่างเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้เนาะนะครับไม่ว่าเป็นพวกบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับหรือว่าท่าทางนะครับหรือว่าเป็นพวกชุดก็แล้วแต่นะครับได้หมดเลยนะครับบอกพี่มาได้เลยนะครับพี่จะทำการจะส่งไปให้นะครับผมโอเคนะครับแล้วก็พี่จะมีกติกานะครับในการรับของรางวัลพวกนี้ทั้งหมด4ข้อครับกติกาข้อแรกครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นั่นเองนะครับแล้วก็กติกาข้อที่2กดติดตามกดกระดิ่งช่องผมนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อที่3ครับคอมเมนต์เหตุผลว่าทำไมถึงอยากได้นะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายคอมเมนต์ชื่อ Facebook แล้วก็ UID ของตัวเองไว้นะครับง่ายๆแค่นี้เลยนะครับสำหรับกติกาไม่ยากเลยนะครับผมโอเคนะครับแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้พี่จะพาไปดูโค้ดกันนะครับว่าไอเทมโค้ดของเราในวันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของ skin ปืนครับผมก็จะเป็นในส่วนของ SCAR ชมพูนั่นเองนะครับเป็น SCAR Cupid Love นั่นเองนะครับผมสำหรับอันนี้เนาะนี่เลยนะครับเป็น SCAR Cupid Love กระบอกนี้เลยนะครับบวกอัตราการยิง2นะครับ damage 1แล้วก็ลบระยะ1เนาะนะครับก็ยังเป็น SCAR ที่ถือได้ว่าดี อันดับต้นๆของเซิร์ฟเลยนะครับสำหรับกระบอกนี้นะครับผมโอเคนะครับแล้วก็อีกกระบอกหนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของ SCAR เหมือนกันนะครับก็จะเป็นในส่วนของ SCAR Yellow กระบอกนี้เลยนะครับก็บวก damage 2นะครับสำหรับ SCAR นี้เนาะนะครับนี่เลย Yellow นะครับผม Yellow Puma นะครับบวก damage 2ลบ magazine 1นะครับอันนี้พี่เห็นนะครับนักแข่งของต่างประเทศนะครับเขาใช้กันเกือบทุกคนเลยนะครับสำหรับ SCAR กระบอกนี้เนาะนะครับผมก็คือมันยิงแรงนะครับแล้วก็ บวก แต่ damage อย่างเดียวนะครับลบ magazine นิดหน่อยนะครับเขาไม่ถือแน่นอนนะครับสำหรับกระบอกนี้เนาะนะครับโอเคนะครับแล้วก็ท่าทางครับผมก็จะมีในส่วนของเป็นท่าทาง Baby Shark นั่นเองนะครับนี่เลยนะครับ Baby Shark ชุดนี่ครับนะครับนี่เลยนะครับเป็นท่าทางที่แรงมากๆนะครับผมสำหรับตอนนี้นะครับไม่มีขายนะครับแล้วก็สำหรับโค้ดชุดนะครับเดี๋ยวพี่จะแจกด้วยนะครับเดี๋ยวพี่จะบอกนะครับว่าเป็นโค้ดชุดอะไรนะครับแต่ตอนนี้นะครับพี่ขอพาไป unbox กล่องกันก่อนนะครับพี่ได้กล่องมานะครับคือพี่เป็นผู้โชคดีนั่นเองนะครับทุกคนครับนะครับเดี๋ยวเราไป unbox กันเลยดีกว่านะครับสำหรับกล่องการ์นิเย่เมน X Free Fire นั่นเองนะครับผมไปกันเลยนะครับ นี่นะครับทุกคนพี่ก็ได้มาในส่วนของเป็นกล่องการ์นิเย่เมน X Free Fire นั่นเองนะครับนี่เลยนะครับผมก็รูปร่างกล่องดูสวยงามเลยทีเดียวนะครับแต่คลิปวิดีโออันนี้อาจจะดูกักๆนิดนึงนะครับเพราะพี่อัดจากมือถือนั่นเองนะครับเพราะพี่ไม่ได้อยู่บ้านเนาะนะครับนี่นะครับในกล่องเปิดมาแล้วก็จะมีในส่วนของเป็นการ์นิเย่เมน X No Fight นั่นเองนะครับ2อันนะครับแล้วก็มีในส่วนของเป็น กระดาษอะไรเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะครับน่าจะเป็นในส่วนของคัมภีร์อะไรอย่างนะหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะครับ ใช่นะครับผมก็เขาจะมีรายละเอียดบอกอยู่นะครับคือพี่เป็นผู้ถูกเลือกเว้ยนะครับผมก็อันนี้นะครับพี่ต้องใส่ชุดนะครับลงไปแข่งนั่นเองนะครับก็อันนี้นะครับก็ เดี๋ยวพี่พาไปเติมโค้ดกันด้วยนะครับว่าโค้ดนะครับสามารถเติมแล้วได้อะไรบ้างนะครับทุกคนครับนะครับแล้วก็นี่นะครับด้านหลังก็ จะมีในส่วนของเป็น ตัวอักษรนะเขียนว่าการ์นิเย่เมน X Free Fire นั่นเองนะครับเดี๋ยวก็จะมีในส่วนของเป็นผ้าเช็ดหน้าหรือเปล่านะครับผ้าพันคอเหรอนะครับเอ้ยผ้าพันคอนี่หว่านะครับพี่น่าจะดูผิดนะครับนะครับผ้าเช็ดหน้าบ้าอะไรนะครับนะครับอันนี้เลยนะครับก็ จะเป็นในส่วนของการ์นิเย่เมน X No Fight นั่นเองนะครับก็อันนี้พี่แกะโค้ดไปแล้วนะครับเดี๋ยวพี่เอาอีกอันมาให้ดูนะครับนี่เลยนะครับก็สามารถหาซื้อได้ตามเซเว่นทั่วไปเลยนะครับสำหรับอันนี้เนาะนะครับนี่เลยนะครับผมโอเคนะครับก็เดี๋ยวเรามาแกะกันดูเนาะนะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับในแพ็กเกจอันนี้นะครับก็ราคาถูกมากเลยนะครับ40 บาทเนาะนะครับผมก็โหคือแบบราคาถูกมากนะครับราคาจับต้องได้เนาะนะครับผมโอเคแล้วก็จะมีในส่วนของเป็นโค้ดนะฮะมาให้ขูดเนาะนะครับเอาพวกเหรียญนะครับหรือว่าเป็น อะไรก็แล้วแต่นะครับที่สามารถขูดได้เนาะนะครับก็ อะไรก็ได้นะครับที่ไม่ใช่มีดเนาะนะครับอย่าเอามีดมาขูดนะเดี๋ยวมันไม่เห็นตัวอักษรเนาะนะครับแล้วก็นี่นะครับ ที่เป็นผ้าพันคอที่พี่พูดถึงไปนะครับผมก็เฮ้ยนี่นะครับโคตรเฟี้ยวเลยนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของเป็น ตัวอักษรเขียนว่าการ์นิเย่เมน X Free Fire Fight Club นั่นเองนะครับผมอันนี้เนาะนะครับก็ สวยนะพี่ชอบนะครับนะนะครับผมก็เดี๋ยวเราพับเก็บกันดีกว่านะครับ โอเคนะครับแต่ก็สวยดีนะพี่ชอบนะครับเพราะมันเป็นลายของชุดกังฟูดราก้อนนั่นเองนะครับเดี๋ยว พี่จะพาไปเติมโค้ดกันเนาะนะครับว่าในส่วนของ item code นะครับ มันไม่เกลือนะครับนะพี่บอกเลยนะครับว่าไม่เกลือนะครับผมโอเคนะครับพับเก็บไว้นะครับนั่นเลยนะครับสำหรับ item code เดี๋ยวในคลิปนี้พี่มีโค้ดมาแจกด้วยนะครับผม โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเติมโค้ดกันนะครับเมื่อกี้ก็พาไปดูการแกะกล่องกันแล้วนะครับก็เป็นไงนะครับก็ พี่ไม่ได้อยู่บ้านด้วยแหละนะครับอาจจะแบบดูมัวๆนิดนึงนะครับสำหรับคลิปวิดีโอพี่ถ่ายจากกล้อง iPhone นั่นเองนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวพี่พาไปเติมโค้ดกันนะครับสำหรับโค้ดที่พี่ได้มานะครับพี่ขูดไว้เรียบร้อยแล้วแหละนะครับก็เดี๋ยวพี่ไปเติมกันนะครับก็อย่างแรกเลยนะครับเข้ามาในส่วนของหน้ากิจกรรมครับผมก็จะมาในส่วนของหน้าประกาศครับตรงนี้เลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของการ์นิเย่เมนนะครับผมนี่เลยนะครับเป็น การ์นิเย่เมน X No Fight อัพพลังสู้สิวนะครับน็อกสิวในหลังเดียวนะครับผมนี่เลยนะครับคือ สโลแกนแบบ โอ้โหเฟี้ยวมากนะครับพี่ชอบมากเลยนะครับสำหรับสโลแกนเนาะนะครับกดตกลงไปนะครับยอมรับไปเลยนะครับสำหรับอันนี้นะครับเดี๋ยวพี่มาเติมกันเลยดีกว่าเนาะสำหรับโค้ดอันนี้เนาะพี่ได้มา1กล่องนะครับแล้วก็เดี๋ยวนะครับสำหรับโค้ดอันนี้นะครับเดี๋ยวพี่มีแจกท้ายคลิปด้วยนะครับก็ดูคลิปให้จบนะครับแล้วก็ พี่จะพาไปดูไฮไลท์นะครับในการแข่งนั่นเองนะครับที่พี่ใส่ชุด กังฟูดราก้อนลงไปแข่งเนาะนะครับเดี๋ยวเราปรากฏยืนยันการเติมโค้ดกันก่อนดีกว่านะครับกดยืนยันไปเลยนะครับนี่นะครับก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับกล่องการ์นิเย่เมนนะครับ1กล่องเนาะนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวพี่อาจจะแอบเติมไปอีกสัก 2-3 กล่องก็แล้วกันนะครับโอเคนะครับเนาะเดี๋ยวเราไปเปิดกล่องกันนะครับว่าในกล่องจะมีอะไรกันบ้างนะครับเข้ามาในส่วนของหน้าแต่งตัวกันเลยนะครับก็จะอยู่ในส่วนของแพ็กเกจนะครับหรือว่ากล่องตรงนี้แหละนะครับอยู่ในหน้ากล่องตรงนี้เนาะน่าจะอยู่ด้านล่างนะครับทุกคนครับ นะครับนี่เลยนะครับผมเป็นกล่องนะครับการ์นิเย่นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเป็นเซตกังฟูดราก้อนเนาะนะครับผมอันนี้นะครับเป็นชุดที่เท่มากๆนะครับผมไม่มีไม่ได้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่านะครับสำหรับกล่องอันนี้นะครับผม เปิดไปเลยนะครับกดเปิดไปนะครับ1กล่องแรก ได้มาในส่วนของเป็นกล่องไฟนะครับ6 วันนะครับก็ถือว่าเยอะอยู่นะ โอเคเดี๋ยวเราไปเปิดกันต่อนะครับอีกกล่องหนึ่งนะครับผม ไปเปิดกล่องปุ๊บเข้าไปนะครับได้มาในส่วนของเป็นแผนที่เสบียงนะครับก็ ถามว่า ดีไหมนะครับแผนที่เสบียงก็ถือว่าดีเนาะนะครับก็กล่องนี้นะครับคือถ้าไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับก็สามารถไปหาซื้อได้ตาม 7-Eleven ทั่วไปเลยนะครับหรือว่าร้านค้าชั้นนำนะครับหาซื้อได้หมดเลยนะครับผมทุกคนครับ โอเคนะครับแล้วก็ ที่พี่ไม่เสียใจเพราะว่าพี่มีชุดแล้วทุกคนครับนะครับพี่มีชุดอยู่แล้วเว้ยนะครับผมก็ พี่เคยสุ่มไปรอบก่อนแล้วนะครับทุกคนครับนะครับพี่ก็ได้ชุดมาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลยนะครับเดี๋ยวเรากดใส่กันเลยนี่นะครับโคตรเฟี้ยวเลยนะครับผมทุกคนครับ นะครับผมก็ ที่พี่เปิดได้ชุดนี้นะครับตอนนั้นพี่เปิดไปแค่3กล่องนะครับ3กล่องเท่านั้นนะครับทุกคนครับนะครับ3กล่องนะครับไม่เกลือเลยนะครับผมทุกคนครับ นะครับไม่เกลือนะครับพี่แนะนำนะครับนะครับก็อย่าลืมไปหาซื้อกันด้วยนะครับผมก็ได้โค้ดยังไม่พอนะครับก็อยากได้หน้าที่แบบโอ้โหคือแบบแจ่มใสมากนะครับทุกคนครับเพราะว่าไม่มีสิวนะครับเพราะว่าการ์นิเย่เมนเอ็กซ์โนไฟสามารถน็อกสิวในร่างเดียวได้เลยนะครับผมทุกคนครับนะครับแค่ล้างเดียวเท่านั้นก็อย่าลืมไปตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับพี่ขอพาไปดูในเกมกันนะครับว่าจะดูเดือดแค่ไหนนะครับไปลุยกันเลยนะครับผม
เข้าวงไม่ได้แล้วอ่ะ ไงดีวะเนี่ย โอ้โดนดักวง นิดเดียวเองเกือบได้แล้ว ไม่มีปืนชาร์จก็เซ็งเลย ใครยิงพี่เมื่อกี้นะ เกือบแตกแล้วแต่ก็ยังดีกว่าเดิมนะเสียดายนะครับ
กล้าโดเนทมา โอ้โหไม่โดนเลยครับ โอ้ยทานล้อมคือไข่อะตายคู่ผมทุกคนป่าโจได้แชมป์อะครับ ทำไมกูไม่เข้าไป
ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับไฮไลท์ครับผมพี่ตัดมาให้ดูนิดๆหน่อยๆนะครับผมทุกคนครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมพี่ก็ยิง CG1 นะครับแล้วก็ต้นกล้าไปด้วยนะครับผมก็พี่ก็ไม่ได้ที่1สักเกมเลยนะครับป่าโจได้ที่1แบบงงๆนะครับเกมแรกเนาะนะครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมก็ บ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับก็สำหรับ item code ครับอยู่ด้านล่างคอมเมนต์ครับพี่ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมเอาไปเติมกันด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆเฟี้ยว